วันนี้เอาตัว S19 มา 2 เครื่องครับ ก็ค่อนข้างที่เป็นบริษัทที่ก็เป็น subsidiary ของตัว Hamachi อยู่แล้วก็ค่อนข้างจะ ถึงแม้ว่าจะไม่เกี่ยวข้องแต่ก็เป็นก็พอมีชื่ออยู่บ้าง ก็จริงๆถ้าค่าไฟมันก็เป็น rate ใกล้เคียงกันเนาะเพราะใช้มิเตอร์ TOU คือถ้าที่บ้านเองก็เป็น TOU เหมือนกันมันก็ค่าไฟไม่ต่างกันมาก
อืม
แต่ว่า ถ้าถามว่าเอ๊ะทำไมถึงต้องเลือกมาฝากก็ต้องบอกว่าในแง่ของตัว space limitation ที่อาจจะไม่พอณปัจจุบันหรือว่า
อืม
capacity ที่ไม่พอต้องหาที่มาฝาก ก็ มันก็จะเป็น cycle อะเนาะมันก็จะมีช่วงที่บูมแล้วก็มีช่วงที่อาจจะแผ่วไปบ้างก็ขึ้นอยู่กับภาวะตลาดนะครับ
อืม
ก็อยากให้ลองเปรียบเทียบดีๆอะครับเพราะว่า อย่างหนึ่งที่เป็น concern เนาะก็คือเรื่องของตัว security หรือว่า
อืม
ในส่วนของตัวความน่าเชื่อถือของผู้ให้บริการเนาะเพราะว่า
อืม
มันก็เป็น asset ที่มูลค่าค่อนข้างสูงดังนั้นเนี่ยถ้าเราเลือกผู้ให้บริการที่ไม่ดีเนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหาได้ในภายหลังอะนะครับ
อืม